บทที่37เอมิลา พระหัตถ์แข็งแรงกดบ่าบอบบางนั้นลงช้าๆอย่า หล่อนหันขวับดวงตาลุกวาวท่านก็เหมือนกันท่านก็ต้องการตัวชาครีให้ตำรวจสากลให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลท่านทำให้เขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนไม่คิดชีวิตอย่างนั้นถึงไม่มีซากี้อาบุบเขาก็ต้องหนีท่านนั่นแหละ บ้าจริง เสียงตรัสห้วนจัดอย่างขัดพระทัย นี่เราจะพูดกันไม่รู้เรื่องเชียวหรือ ก็ตามใจไหนบันทึกลับของชาคลีส่วนที่อยู่กับเธออย่านะ เอมิลาขยับกายหนีกอดกระเป๋าแนบแน่นหล่อนผลักเก้าอี้โครมครามไว้ขวางหน้าพระเนตรคู่นั้นราวประจุไว้ด้วยเพลิงที่ลุกโชติช่วง เหลวไหลไม่เข้าเรื่อง นี่ปัญญาชนผู้มีสติและความฉลาดพอที่จะเรียนวิชาการอันมีค่าแต่กลับโง่เง่าไม่ยอมรับฟังข้อเท็จจริงปล่อยให้ความกลัวความระแวงเป็นเจ้าแห่งอารมณ์ เอมิลาเราต้องการตัวชาครีเพื่อประโยชน์แก่ทุกฝ่ายไซนายมีอะไรรู้หรือเปล่า พระสุรเสียงกล้าวแข็งกล้องยาเส้นคู่พระทัยถูกวางลงบนโต๊ะอาหารเล็กๆนั่นเอง พระเนตรจ้องเขม็งมายังร่างที่ตั้งหลักอยู่มุมห้องอย่างคิดจะสู้ชนิดจนตรอก ในอารมณ์กลิ้วนั้นทรงมีความอ่อนเปลี้ยในพระทัยเหลือจะกล่าว ได้ยินไหมเอมิลา แหลมไซนายมีอะไรเคยรู้บ้างไหม ถ้าคิดว่าชาครีจะหลบซ่อนตัวตลอดชีวิตอยู่ที่นั่น เสียงทรงพระสวนอย่างจะเยาะหยัน ข่าวน่ะบอกว่าชาครีไม่ได้อาศัยอยู่ในถิ่นที่คนอาศัยอย่างอัลอาลิสริมคลองสุเอซพอร์ตเตาฟิกหรือแม้แต่อัลกันตาราหรือว่าพอร์ตฟูอัดหรอกนะเอมิลา น้ำตาอุ่นจัดของหล่อนไหลพรากลงอาบแก้มเสียงตรัสนั้นดังต่อไปอีกว่า ชาครีอยู่ในภูเขาในกระโจมพวกเบดูอินอยู่กับความล้าหลังมีชีวิตเหมือนบรรพบุรุษชาวอาหรับเมื่อหลายๆพันปีนั่นหรือ สิ่งที่ปัญญาชนอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดในโลกจะจบชีวิตแม้พระผู้เป็นเจ้าก็ย่อมจะไม่เห็นด้วยฟังเอมิลา เจ้าชายฮัสซาย่างพระบาทแล้วก้าวช้าๆเข้าไปยังร่างที่สั่นเทามุมห้องไซนายเป็นแผ่นดินแห้งแล้งหยาบขรุขระด้วยภูเขาหินแกรไนต์สีแดงสีซึ่งทะเลแดงได้ชื่อเวลานี้มีอะไรนอกจากสนามเพลาะเต็มไปหมดได้ยินไหมเอมิลาสนามเพลาะของทั้งสองฝ่ายยิวและอาหรับ ทหารที่มีชีวิตอยู่ในบังเกอร์ใต้ผืนทรายมีปล่องลมเป็นที่ระบายอากาศ คนต้องอยู่ใต้ดินใต้พื้นทรายมีซากรถถังซากเครื่องบินและความตายชีวิตคนนับไม่ถ้วนที่ต้องตายที่นั่นได้ยินไหมเอมิลา พระเนตรวาวโรจน์ด้วยอารมณ์และความรู้สึกบางอย่างที่ฝังลึกในพระทัย สงครามและประสบการณ์ส่วนองค์ของเจ้าชายฮัตซาเอลฟาราดบาดาวีนั้นยากจะลบเลือนให้หายไปจากสำนึกของท่าน พระเนตรวาววับด้วยความรู้สึกสะเทือนพระทัยแห่งอดีตแล้วจึงกลับแข็งกร้าวขึ้นอีกครั้งตรัสอย่างสำทับเป็นครั้งสุดท้ายว่า ส่งเอกสารฉบับนั้นมาซะดีๆเอมิลาถึงยังไงเราก็ต้องไปคูเวตด้วยกันทุกอย่างจะเป็นไปตามหมายกำหนดการเข้าใจหรือไม่เชื่อหรือไม่ฉันทำให้เธอเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้จริงๆ แต่ชาคลีจะต้องกลับมาไคโรพร้อมด้วยบันทึกทั้ง3ฉบับและเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลต้องการเธอจะต้องไปกับฉันจนถึงคูเวตเรื่องไซไนด์นั้นเชื่อหรือไม่ก็ตามฉันมีหน้าที่ที่จะต้องไปแล้วก็สืบหาตัวชาคลีให้พบถ้าเธอสมัครใจจะพักและคิดว่าปลอดภัยอยู่ที่คูเวตกับชีคซากาเรียก็ไม่มีใครว่า แน่ละ หล่อนตอบกลับ มือยังกำกระเป๋าแน่น ชีคซากาเรียมิตรของชาคลีของเราหม่อมฉันและชาคลีไม่ใช่ท่าน บ้าจริง เสียงตวาดลั่นเก้าอี้ถูกผลักกระเด็นเอมิลาร้องสุดเสียง กระเป๋าของหล่อนถูกกระชากออกจากไหล่แขนซึ่งกอบทับเอาไว้ครูดกับขอบเตียงเต็มแรงเลือดไหลซิบๆเป็นทางยาวเอกสารในซองนั้นถูกเปิดขึ้นอย่างร้อนรน พระเนตรแลกวาดไปทั่วกระดาษซึ่งปรากฏรูปภาพโบราณพระโขนงขมวดเขม็ง เอมิลาร้องไห้อยู่กับฝ่ามือของหล่อนขณะปล่อยตัวเองให้ทรุดลงกับมุมห้องนั่นเอง ผมยาวสลวยของหล่อนเพิ่งจะแห้งหมาดๆมือยังสั่นเทาความรู้สึกที่มีต่อบุรุษตรงหน้าก็คือ กลัวเกลียดหล่อนเกลียดเจ้าชายฮัตซาเอลฟาราดบาดาวีจับใจอย่างที่ไม่เคยเกลียดใครมาก่อนในชีวิต โหดเหี้ยมใจร้ายอำมหิต หล่อนพึมพำแผ่วเบากับตนเอง ท่านป้า เสียงที่ตรัสแผ่วเบาโทรศัพท์ในอุ้งพระหัตถ์ขวาและกล้องยาเส้นอยู่ในพระหัตถ์ซ้ายเสื้อยืดสีขาวมัวไม่สะอาดนัก พระเนตรแลไปจับร่างโปร่งบางบนเตียงใกล้กัน ยังหลับสนิทอยู่เลยกระหม่อม เห็นจะเพลียจัดกว่าจะได้นอนก็เข้าไปตี 4กว่า กระหม่อม หลานให้อยู่ในห้องเดียวกันไม่มีทางเลือกกระหม่อมไม่อยากให้พลาดเพราะคราวนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเลือกระหว่างความเป็นความตายหลานไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องทั้งหมด แม้บ้านท่านคณบดีก็ตาม ฮัตซา พระสุรเสียงทางโน้นแห่พร่าอย่าโกรธเอมิลานักเลยนะหลานเวทนาเด็กกำพร้าก็แล้วกันถ้าเอมิลาจะตัดสินใจพักรออยู่ที่คูเวต ป้าก็ไม่รู้ว่าจะห้ามยังไง แต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้อยู่นั่นแหละฮัตซาชีคซากาเรียเป็นใครที่ไหน หลานเล่าว่าเคยส่งกุหลาบแดงให้เอมิราหรือป้าไม่เคยรู้เห็นเศรษฐีน้ำมันนั่นน่ะ ฮัตซา กระหม่อม ไม่มีสตรีคนไหนในโลกไม่ว่ามุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมจะเต็มใจให้สามีมีภรรยาที่สองสามหรือสี่และป้าก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอีกเช่นกันไม่ต้องการตกเป็นรองใคร ฮัตซาป้าเป็นห่วงเอมิลาเรื่องนี้แหละ กระหม่อม แต่ อิวอัลลาท่านป้า เสียงถอนพระทัยมาตามสาย ป้ารู้ชาครีเห็นจะรู้ดีกระมังว่าน้องสาวคงจะปลอดภัยถ้าพักอยู่กับเพื่อนสนิท ชีคซากาเรียแห่งคูเวตคนนั้น หลานทราบแต่ว่าเป็นพระญาติฝ่ายพระบิดาของชีคอับดุลลา อัลซารม อัลอามัดอามีแห่งคูเวตกระหม่อมชีคซากาเรียเรียนจบจากมหาวิทยาลัยคูเวตแล้วไปต่อที่อัลอัซฮัน จึงได้พบกับชาครีแฮสติงที่นั่นแต่หลังจากนั้นหลานไม่แน่ใจ ข่าวว่ามีตำแหน่งทางทหารอยู่ด้วยก็การเมือง ป้าไม่ได้กังวลเรื่องบัญชีหางว่าวเกี่ยวกับสายโลหิตหรอกแต่ห่วงเรื่องอื่นฮัตซา หลานจะไม่ผ่านไคโรหน่อยหรือ เครื่องบินรอที่สนามบินลุกซอกระหม่อม เราเสียเวลาไปนานแล้วอยากจะรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จสิ้นสถานทูตก็ดูเหมือนจะเป็นกังวลอยู่เจ้าหน้าที่รัฐบาลและตำรวจสากลที่จะไปด้วยคงจะมารอพร้อมละอ๋อต้องขอขอบพระทัยท่านป้าที่ทรงจัดการเรื่องกระเป๋าของเอมิลาหลานได้รับแล้ว จ้า พระสุรเสียงทางโน้นเครือจัดลงทุกที ตำรวจเขามารับเมื่อคืนดึกเต็มทีบอกว่าขอให้จัดการด่วนเขารอช้าไม่ได้ฮัตซาถ้าเอมิลาตื่นแล้วก็บอกด้วยป้าฝากความรักและคิดถึงมากมายมาให้ขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดอวยพรเอมิลาด้วยเถอะ กระหม่อม พระสุรเสียงของเจ้าชายฮัตซาราบเรียบ ฮัตซา เสียงตรัสย้ำมาอีก ฝากเด็กกำพร้าของป้าด้วยนะจ๊ะป้าห่วงไม่อยากให้แกต้องเป็นนกในกรงทองของใครฮัตซาเวทนาเถอะนะหลาน กระหม่อม ชีคซากเรียอาจเป็นบุคคลที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกประทานให้เอมิลาก็ได้นะท่านป้าอย่าทรงกังวลไปเลย บางที พระเนตรคมจัดแลจับอยู่ที่ร่างบนเตียงอีกครั้ง กระหม่อมอาจต้องใช้คำราชาศัพท์กับเอมิลาในอนาคตก็ได้กระหม่อมในฐานะชายาของชีคซากเรียอามีแห่งคูเวตในอนาคต ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เป็นโชคมหาศาลขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดจ้ะฮัตซา กระหม่อม อินซาอัลลาซาลามอะลัยกุมท่านป้า จ้ะอินชาอัลลาอะลัยกุมอุสสลามหลานรัก หูโทรศัพท์ถูกวางลงกับที่ ควันยาเส้นโรยตัวแผ่วๆ พระเนตรคมกริบคู่นั้นยังจ้องจับที่ใบหน้าขาวนวลค่อนข้างเผือดของคนบนเตียง ท่านอนคุดคู้คราบน้ำตายังอยู่บนแก้ม ลมเย็นยามเช้าตรู่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นค่อนข้างเย็นโชยผ่านหน้าต่างห้องเบาๆส่งเอื้อมพระหัตถ์ไปหยิบผ้าห่มแพรเนื้อบางคลี่เบาๆก่อนจะคลุมให้คนบนเตียงอย่างระมัดระวัง ไม่ตัวดีคงจะเพลียจัดเต็มทีไม่กระดิกกระเดี้ยอีกเลย แต่กว่าจะจับตัวขึ้นเตียงได้หล่อนก็แผลงฤทธิ์ซะสุดขีด ยังมีเวลาทรงบอกองค์เองให้นอนอีกนิดเถอะ พระหัตถ์เอื้อมไปที่กระเป๋าถือใบเล็กเทของในนั้นลงบนเตียงของใช้กระจุกกระจิกของสตรีทำให้เผลอองค์แย้มสวนอย่างนึกขำก่อนจะเก็บเข้าที่เดิม พระขนงขมวดเข้าหากันขณะสายพระเนตรจับอยู่ที่ภาพโบราณบนเอกสารสำคัญฉบับนั้นอีกครั้ง แล้วจึงแลกลับมาที่เศษกระดาษหลายใบซึ่งมีรอยขีดเขียนเหมือนจะฝึกหัดอย่างต้นฉบับที่มีลายมือต่างกันบอกการอ่านเขียนแบบนี้เบื้องต้นของฮีโรกลิฟิก ทั้งสัญลักษณ์ตัวเลขพยางค์วิธีเทียบตัวอักษรอย่างปัจจุบันโดยย่อ อามินฟาเดลละสิ ทรงบอกองค์เองที่แนะนำวิธีอ่านเขียนภาษาเมื่อหลายๆพันปีให้แม่เจ้าประคุณ เสียงเคาะประตูแผ่วๆเจ้าชายฮัตซาทรงรีบเก็บของต่างๆที่สำคัญใส่ลงในอกเสื้อตัวนอกทรงสวมทับเสื้อยืดสีขาวชั้นในแล้วจึงดำเนินมาที่ประตูห้อง ฝ่าบาท อิบราฮิมนั่นเอง หน้าตาสะอาดหมดจด แม้เสื้อผ้าจะขมุกขมอมดุจเดิมก็ตาม เครื่องบินมาถึงลุกซอแล้วกระหม่อม เฮลิคอปเตอร์สำหรับเดินทางจากที่นี่พร้อมแล้ว กระเป๋าเดินทางของฝ่าบาท เขาวางสิ่งของดังกล่าวลงบนพื้นห้อง ก่อนจะทูลต่อไปว่า อาหารเช้าสำหรับฝ่าบาทและคุณเอมิลา กระหม่อมให้ทางโรงแรมจัดขึ้นมาอย่างเคย มีรายงานว่ามีคนแปลกหน้าแถวโรงแรมกระหม่อม แต่ยังไม่มีหลักฐานการจับกุมจึงปล่อยไว้ก่อน ขอบใจ เสียงตรัสแผ่วๆ เมืองนี้เป็นเมืองท่าอิบราฮิม นักท่องเที่ยวมากอยู่ พระพักบอกอาการครุ่นคิด พิพิธภัณฑ์สัตว์และพืชใต้น้ำก็อยู่ที่นี่ มิน่าเรา ดร.โมเซฮารีม จึงมีโอกาสจัดการพาชาครีแฮสติงออกจากที่นี่ กระหม่อม อิบราฮิมรับคำ นักท่องเที่ยวที่มากับคณะทัวร์ก็กว่า20 คน ผู้จัดการบอกกระหม่อมเมื่อเช้า นี่เห็นพากันเช่าเรือฮูรีออกไปในทะเล เขาว่าเกาะปะการังสวยงามนักกระหม่อม ยังพวกปลาต่างๆก็มีหลากสี แม่น้ำทะเลก็มีสีเขียวสวยเหลือเกิน พวกฝรั่งต่างชาติพากันชอบอกชอบใจ เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่จะไปด้วยล่ะ อยู่ที่ลุกซอกระหม่อม มากับเครื่องบินแต่เช้ามืด ร้อยตำรวจตรีราฟาเอลโลเปส ดูเหมือนจะมีสารทูตมาถึงฝ่าบาทด้วยตามที่วิทยุแจ้งมา เจ้าชายฮัสซาทรงหันพระองค์ไปข้างในอีกครั้ง เสียงสอนพระทัยก่อนจะตรัสว่า ขอเวลาอีกสัก3 ชั่วโมงเถอะอิบราฮิม นายตำรวจคนสนิท ลอบสังเกตสีพระพักตร์เจ้านายผู้บังคับบัญชาอย่างแปลกใจ ปกติท่านเร่งรัดเรื่องหน้าที่เหลือเกิน เป็นที่รู้กันทั้งกรมก็ว่าได้ แม้เรื่องพระอารมณ์ที่ร้อนราวเพลิงโชติช่วงนั่นก็อีกเช่นกัน หากไม่มีผู้ใดกล้าตำหนิ งานในหน้าที่ของเจ้าชายฮัสซาไม่เคยบกพร่อง ก็ดูเถอะ นี่ถ้าไม่ติดเรื่องราชการลับสุดยอด ซึ่งเขาเองได้ข่าวคร่าวๆว่าเกี่ยวกับต่างประเทศ ท่านก็คงเสด็จไปศึกษาต่อที่สกอตแลนด์ยาร์ดตั้งแต่ปีก่อนโน้นแล้ว ไม่ต้องมาปวดเศียร วิ่งรถจนทรายกระจุย แถมต้องบินไปคูเวตแบบนี้หรอก แต่ใครจะมีฝีมือเท่าท่าน อิบราฮิมยังนึกถึงชัยชนะแห่งการรบครั้งสำคัญที่ถือเป็นหัวใจของชาติไม่วาย ผู้บังคับบัญชาของเขาก็เป็นหนึ่งละ ที่จัดการปักธงอียิปต์แทนธงอิสราเอลบนดินแดนที่ยึดครองแถบคลองสุเอซวันนั้น อิบราฮิมยิ้มพรายวันทยาหัตถ์ทั้งๆในชุดกราบายาสกปรกมอมแมมนั่นเองพลางบอกตัวเองว่าเหตุผลของท่านคงสำคัญไม่น้อยมิฉะนั้นก็คงไม่เลื่อนเวลาอย่างนี้ พระวรกายสูงใหญ่ของเจ้าชายฮัสซาดำเนินกลับไปกลับมาภายในห้องเพียงไม่นานคนบนเตียงก็สะดุ้งตื่น ดวงตาสีเขียวอมน้ำทะเลคู่นั้นแจ่มใสวาววามไม่แห้งแล้งเช่นเมื่อวันวาน ถึงกระนั้นประกายหวาดหวั่นระแวดระไวก็ยังกระจายเต็มอยู่ครบถ้วน หล่อนผุดลุกขึ้นนั่งตัวตรงมือควานหากระเป๋าถือ แล้วดวงตาคู่นั้นก็เบิกกว้างใจเต้นระทึก มือสั่นเทาขึ้นมาเฉยๆขณะพิจารณาหยกสีเขียวรูปหัวใจแบนๆที่คล้องอยู่กับสร้อยข้อมือ หล่อนพลิกมันขึ้นดูอย่างหวาดหวั่น เนื้อหยกเขียวใสนั้นไม่เหมือนวันก่อนๆเอมิลาเห็นสีชมพูระเรื่อสอดแทรกเป็นสายบางๆเส้นเหล่านั้นแผ่อยู่ทั่วไปในเนื้อหยก เหลียงหวังบอกว่า บางครั้งหยกก็บอกลางร้ายในอนาคตได้เหมือนกัน หล่อนหลับตาแน่นใจยังสั่น ก่อนจะลืมขึ้นอีกครั้ง กระเป๋าถืออยู่ในมือจดหมายของพ่อที่เขียนถึงชาครีก่อนตายยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวยังอยู่ที่หล่อน กลิ่นยาเส้นโชยมาเข้าจมูก ประตูห้องพักเปิดเบาๆ อาหารเช้าที่เรียกน้ำย่อยทำให้เอมิลาต้องลอบกลืนน้ำลาย เมื่อคืนหล่อนสับสนจนกินไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมขึ้นมาอยู่บนเตียงได้อย่างไรตลอดคืนหล่อนเห็นแต่คนตายคนที่หล่อนยิงด้วยมือของตัวเอง ตื่นก็ดีแล้ว เสียงตรัสเรียบๆกระเป๋าเสื้อผ้าจากไคโรมาถึงแล้วท่านป้าทรงจัดหามาให้แต่งตัวล้างหน้ากินอาหารเช้าแล้วเราจะต้องรีบไปลุกซอร์เครื่องบินรอที่นั่น เอมิลารับของใช้ส่วนตัวเข้าห้องน้ำเงียบๆหัวตาร้อนผาวเมื่อนึกถึงเรื่องเมื่อคืน ยังเจ้าหญิงคราคิยาอีกท่านจะทรงห่วงใยสักแค่ไหนการศึกษามหาวิทยาลัยก็จวนจะเปิดอย่างนี้ ท่านคณบดีเพื่อนฝูงอาจารย์ ท้ายสุด ชาครี น้ำตาหยาดลงต้องหลังมือของตัวเองหล่อนปาดมันทิ้งก่อนจะเหลือบมองตัวเองในกระจกเงา ไม่น่าเชื่อว่าเหตุร้ายที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนจะทำให้หล่อนซูบจนผิดตาถึงเพียงนี้ กาแฟหอมกรุ่นขนมปังปิ้งเหลืองกรอบ ไข่ดาวและเนย กับแยมผลไม้กวนเป็นอาหารเช้าที่หล่อนเห็นรออยู่แล้วบนโต๊ะ เสียงตรัสข้ามโต๊ะมาว่า เรายังต้องไปกันอีกไกลทำไมถึงไม่กิน หล่อนก้มหน้านิ่งเสียงรับสั่งมาอีกว่าเครื่องบินรออยู่แล้วที่ลุกซอร์เจ้าหน้าที่รัฐบาลก็พร้อมแล้วเราจะต้องจัดการเรื่องเอกสารส่วนที่สองอยู่ที่ชีคซากาเรียหลังจากนั้นเธอจะพักอยู่ที่คูเวตก็ได้ถ้าคิดว่าปลอดภัย แล้วชาคลีจะทำยังไงกับชาคลี หล่อนพึมพำออกไปดวงตาขุ่นจัด น้ำอุ่นๆอาบอยู่รอบดวงตาทั้งสองข้าง ไม่มีใครรู้นั่นเป็นอันดับสุดท้ายเรื่องแรกก็คือตามหาตัวพี่ชายของเธอให้พบ พระสุรเสียงราบเรียบพระเนตรจับอยู่ที่ใบหน้ามองเศร้าของคู่สนทนาอย่างพิจารณา ทำลายล้างฆ่าก็มีอยู่เท่านั้นหล่อนครางอย่างเจ็บปวดความรู้สึกขณะนั้นเหมือนอยากจะกรีดร้องออกไปให้สมกับความอึดอัดกดดันที่มีอยู่ในหัวใจ ถ้าเป็นไปได้หล่อนอยากจะวิ่งหนีหายเข้าไปในทะเลทรายไม่ต้องพบปะผู้คนอีกต่อไป พูดกันไม่รู้เรื่อง บางทีนะเจ้าของกุหลาบแดงอาจจะช่วยอธิบายให้เธอเข้าใจอะไรดีขึ้นละมั้งอีกไม่กี่ชั่วโมงก็คงจะพบกันถ้าเธอสมัครใจอยู่ที่คูเวตมหาวิทยาลัยที่นั่นคงจะยินดีต้อนรับหรอกเพราะว่าชีคซากาเรียเป็นถึงพระญาติสนิทของอามีแห่งคูเวตไม่อีกทีฉันอาจจะต้องโค้งคำนับใช้ราชาศัพท์กับเธอในอนาคตก็ได้ พระสุรเสียงห้วนจัดทั้งท้ายประโยคก็เหมือนจะเยาะหยันในที ท่านเป็นเพื่อนของชาคลี เอมิลาพึมพำเสียงขุ่น เพื่อน เพื่อนและอาจจะตามใจ พระพักเครียดขณะผลักเก้าอี้ไปทางหนึ่งถ้าไม่กินก็ต้องไปกันเดี๋ยวนี้ หล่อนซ่อนน้ำตาด้วยหลังมืออีกครั้งเสียงตรัสห้วนจัดดุจเดิมว่า ภาษาฮีโรกลิฟิกของอียิปต์โบราณนั่นอามินคงจะสอนให้กระมังแบบฝึกหัดที่ทำไว้นี่ก็หลายหน้ากระดาษอยู่น่าจะถอดความในเอกสารนั่นได้ไม่ใช่หรือ เอมิลายังปิดปากสนิทแน่นแม้เมื่อหล่อนขึ้นมานั่งในเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ตามเสียงใบพัดเบื้องบนตัดอากาศดังมาเข้าหูฝุ่นละอองทรายฟุ้งกระจาย หล่อนมองออกไปภายนอกถนนชายฝั่งกระท่อมดินเหนียวแม้ตัวเมืองเริ่มอยู่ต่ำลงไปทุกที ทะเลแดงด้านหนึ่งและภูเขาหินกับทะเลทรายอาหรับอีกด้านหนึ่ง ช่วงเวลาที่นั่งมานั้นไม่นานเลยเมื่อสมองว้าวุ่นด้วยปัญหาและคำถาม108หล่อนไม่อยากแม้แต่จะสบตาหรือพูดจากับร้อยตำรวจตรีราฟาเอลโลเปสผู้จะร่วมเดินทางไปด้วย เครื่องบินจากลุกซอร์ที่มีผู้โดยสารเพียง3 คน เอมิลาถอนใจเฮือก แดดแผดจ้าท้องทะเลระยิบระยับอยู่เบื้องล่างทะเลแดงที่พ่อเคยชมนักหนาว่าสวยงาม ยามแสงแดดส่องทะลุผ่านลงไปยังหมู่เกาะปะการังสีน้ำทะเลสวยเหมือนดวงตาของลูกยังไงล่ะเอมิลาลูกสาวพ่อ หล่อนยกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาทิ้งทะเลแดงของพ่ออาจสวยงามนักในอดีตหากเหตุการณ์ซึ่งผ่านไปหยกหยกทำให้หล่อนมองมันในทางตรงกันข้าม เอมิลาฆ่าคนตายไปแล้วหนึ่งคนจ้าพ่อ ชาครีกำลังทุกข์ทรมานเพราะถูกตามล่าเอาชีวิตจากหลายฝ่ายนัก ใครบ้างเพราะเหตุใด หล่อนสุดจะรู้มองรอบตัวไม่เห็นใครนอกจากคนแปลกหน้าคนเหล่านี้จะเป็นศัตรูแค่ไหนก็สุดรู้อีกเหมือนกัน เจ้าของกุหลาบแดงนั่นเล่า หล่อนนึกถึงบุรุษในชุดพื้นเมืองผ้าโพกศีรษะและเสวียนซึ่งบอกฐานันดรต่างจากคนทั่วไป บุรุษผู้นั้นที่หล่อนพบเป็นครั้งแรกณท่าเรือเมืองจิตดามิตรของชาครีเพื่อนคนเดียวเสียละกระมัง เอมิลารูดซิปในกระเป๋าอย่างเบามือหลืบเล็กๆนั้นซ่อนอยู่ในสุด หล่อนยังเก็บกุหลาบดอกนั้นไว้อย่างมิดชิดดิบดีถึงมันจะเหี่ยวเฉาไปแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังเป็นเพื่อนเป็นเครื่องบอกว่าชาครีและหล่อนยังมีเพื่อน ดวงตาสีเขียวน้ำทะเลงดงามของหล่อนแลกระวัดไปทางซ้ายมืออย่างไม่ตั้งใจ พลันกุหลาบแห้งเฉาดอกนั้นก็ถูกลดลงโดยไม่รู้ตัว หล่อนซุกมันเข้าที่เดิมหลบตาวูบแต่ก็ยังทันเห็นพระเนตรคมกริบดุจใบมีดที่แลปราดผ่านดอกกุหลาบนั้นประกายเยาะหยันกร้าวแข็งฉาบอยู่ทั่วไป เอาเถอะ รอให้ถึงคูเวตซะก่อนบางทีหล่อนจะขอร้องชีคซากาเรียถ้าเอกสารฉบับนั้นไม่ตกอยู่ในพระหัตถ์ของเจ้าชายฮัตซาตามแผนที่วางไว้ ชาครีอาจจะปลอดภัยรอให้ทุกอย่างเงียบหายไปซะก่อน ลุงฮารีมกับหล่อนจะเดินทางไปหาชาครีตามลำพังไม่มีคนเหล่านี้คนที่จะพาอันตรายและความยุ่งยากให้พี่ชายที่รักของหล่อน หล่อนไม่มีวันเชื่อเป็นอันขาดว่าชาครีจะทำผิดกฎหมายบ้านเมืองก็โถ ชาครีออกจะแสนดีอย่างนั้น เอมิลานั่งตัวตรงมือเย็นเฉียบเมื่อเก้าอี้ข้างหล่อนขยับเบาๆ เสียงตรัสมาเข้าหูว่า ป่านนี้ท่านชีคคงสั่งกุหลาบแดงทางเครื่องบินด่วนพิเศษ เพื่อแต่งที่พักรับรองเธอแล้วก็ได้นะเอมิลาเศรษฐีน้ำมันอย่างนั้นทำอะไรก็ได้สารพัดแม้กระทั่งจะบินไปกินอาหารเช้าที่ปารีส เพคะ หล่อนตอบรับคำเป็นครั้งแรก ถึงอย่างไรท่านก็ยังระลึกถึงเป็นห่วงเป็นใยกระทั่งน้องของชาครี เธอเห็นจะไม่กลับไคโรกระมัง หล่อนหุบปากสนิทแน่นเสียงเปรยมาอีกว่าอามีแห่งคูเวตคงจะยินดีอยู่หรอกถ้าได้หลานสะใภ้เป็นหมอ ไฟสัญญาณให้รัดเข็มขัดวาบขึ้นตรงหน้าเอมิลาถอนใจยาว นี่หล่อนจะต้องทนทุกข์ทรมานกับบุรุษผู้นี้ไปอีกนานเท่าไรก็สุดรู้เสียงพระสวนหือหือ เสียดายเสียดายไปนิดที่การมาของเราเอิกกระเริกไม่ได้หาไม่เธอคงได้เดินบนพรมปูราดด้วยสีแดงหรอกมั้งไหนๆก็จะถึงอยู่แล้วท่านชีกน่ะคงไม่ทันสั่งกุหลาบแดงหรอกนะเอมิราเพราะเราไม่ได้ส่งสารมาทูลเป็นทางการรู้กันแต่ในราชการลับก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นเธออาจจะต้องย่ำตอกหรือไม่ก็ต้องนั่งรถรับจ้างก่อนจะได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าเราไม่อาจเสี่ยงกับฝ่ายของซากี้อาบุบป่านนี้จะรอรับมืออยู่แล้วก็เป็นได้นะ เอมิลากัดริมฝีปากจนรู้สึกเจ็บ เสียงทรงพระสวนนั้นมีทั้งขบขันและเยาะหยันในทีจนหล่อนรู้สึก เสียงล้อกระทบพื้นรันเวย์แรงกระเทือนแผ่วๆ เครื่องบินถึงจุดหมายปลายทางแล้วละสิหล่อนกำมือเข้าหากันหยกรูปหัวใจดวงน้อยนั้นออกสีประหลาดนัก สีของมันไม่แจ่มใสเขียวสะอาดอย่างที่เคย เส้นหรือทางสีชมพูนั้นดูจัดขึ้น กลัวใช่ละสิ หล่อนกำลังกลัว มือของหล่อนเย็นเฉียบปลดเข็มขัดแล้วจึงถูกคว้าต้นแขนไว้พร้อมทั้งเสียงรับสั่งว่าคนที่สนามบินมากหน้าหลายตานักระวัง เราไม่ต้องการให้เธอตายซะก่อนที่จะพบพี่ชายหรอกนะ เอมิลาสะบัดแขนอย่างขุ่นใจ หากพระหัตถ์ข้างนั้นเหนียวแน่นนักเสียงตรัสเฉียบขาดจนหล่อนต้องยืนนิ่งๆว่า ไม่ใช่ละครฉากใหญ่นะแม่คุณมันเรื่องความเป็นความตายของเธอกับพี่ชายแท้ๆเชียวเดินมาทางนี้เราไม่ต้องผ่านด่านอย่างคนอื่น อ๋อ หล่อนจำใจต้องสงบใจ ร้อยตำรวจตรีราฟาเอลโลเปสเอนตัวมาทูลท่านว่า ฝ่าบาท เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเขาให้เราไปได้มีรถรับจ้างทางโน้นหลายคันท่านจะรอรับโทรศัพท์ก่อนหรือยังไงกระหม่อม อย่าขับเร็วนัก เสียงตรัสแผ่วๆ ฝ่ายศัตรูไม่รู้ว่า เอกสารส่วนที่สองน่ะอยู่ที่นี่ มันยังคิดว่าชาครีรักษาสองส่วนที่เหลือ เราไม่ต้องการให้ชีคซากาเรียเดือดร้อนโดยไม่จำเป็น ระวังดูแลเพียงชีวิตเดียวก็พอแล้วไม่ใช่หรือคุณ จบบทที่ 37 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ